ใครจะไปยกมือขึ้น
หนังสติ๊ก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
หนังสติ๊ก
หนังสติ๊ก
รายการติ๊ดสำหรับคน
รายการติ๊กสำหรับคนติดหนังค่ะ
สัปดาห์นี้นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะเอาเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับ จะต้องมีคำถามกันก่อนครับ
คำถามอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับมันต้องมีสิ
คราวที่แล้วก็ถามไปแล้วว่ารักคืออะไร แล้วคราวนี้จะถามอะไรอีกล่ะคะ
มันก็ไม่ยากครับ ก็ถามว่าครั้งแรกครับ คุณจำได้หรือเปล่าครับ ครั้งแรกของคุณเป็นยังไงครับ
ครั้งแรก เอาให้เคลียร์นะคะ เอาให้เคลียร์ครั้งแรกอะไรคะ
ก็คือครับครั้งแรกนะครับ ที่คุณพบเพื่อนใหม่อะครับแอบคนที่เพื่อนสนิทของคุณอะจำได้หรือเปล่า
อืม จำไม่ได้อะ
ก็ดูสคริปต์กันไปไม่เป็นไรครับอ่านเอาก็ได้ครับ ก็ครั้งแรกครับ ที่คุณเจอเพื่อนสนิทอะครับอ่ะไปชมกันเลยครับ
บนโลกนี้มีคนอยู่ตั้ง 70,000 ล้านคน ในประเทศไทยมี 60 กว่าล้านคน ส่วนในธรรมศาสตร์มีประมาณ 30,000 คน แล้วคุณเคยสงสัยไหมคะว่า คุณพบกับเพื่อนของคุณได้ยังไง
ก็แบบว่าตอนนั้นอยู่ม.6
ม.4 ครับ
ตอนแรกคือเราเป็นนักดนตรี
จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าเหมือนกับตอนมปลายอย่างเงี้ยเราก็เข้าโรงเรียนใหม่
อาจารย์ก็อยากจะให้ผมเนี่ยไปร้องเพลง
กันสองวงแต่ผม ยังไม่มีวง
อาจารย์เขาใช้ให้ไป หยิบไม้ถูพื้นหยิบพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องครับ
แต่ตอนนั้นก็แบบ ยังไม่ได้แบบเป็นกลุ่มก้อนมากแต่ว่าเราก็แบบนิสัยคล้ายๆกัน
แล้วก็แบบ ก็โดนไปด้วยกันสองคนอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันแล้วก็สนิทกันตั้งแต่ครั้งนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมา
ก็ค่อยๆดึงดูดเข้ามาแล้วตอนนั้นก็แบบว่าเอ้ยไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นเมทกัน
แล้วให้ไปหาเพื่อนเนี่ยมา ฟอร์มทีมแล้วก็เลยไปหาคนนู้นคนนี้ในโรงเรียนก็มีเวลาฟอร์มกันแค่3วัน ก็แบบ3วันนี้ก็อยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ฝึกด้วยกันทานข้าวด้วยกันสุดท้ายวันที่4ก็ ก็แบบว่าไปแข่งก็ชนะเลิศมาด้วยกันแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนกันมา
ก็คือไปเรียนดนตรีด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่งก็อาจารย์ก็จับเข้ารวมวงเฉยๆ ไม่รู้เรื่องก็อยู่วงด้วยกันจนสนิทกันจนทุกวันนี้แหละฮะ
เพื่อนที่แบบ เราสบายใจที่จะอยู่ด้วย
ต่างคนก็ต่างเหตุการณ์นะครับ แต่ทุกสถานการณ์นะครับ ก็เป็นโอกาสและความทรงจำดีๆนะครับ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยคอยมาเติมเต็มชีวิตและความสนุกสนานให้แก่เรานะคะ ไม่ใช่เฉพาะชีวิตจริงเท่านั้นนะคะ แต่ในแผ่นฟิล์มนั้น ภาพยนตร์ก็นำหยิบประเด็นเรื่องเพื่อนเนี่ยมาเผยแพร่นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลย
ภาพยนตร์ที่นำเสนอประเด็นเกี่ยวกับเพื่อนมีมากมายจนนับไม่ถ้วนเลยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ เรื่องล้วนแต่เคยผ่านตาเพื่อน ๆ มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนในประเด็นความรักอย่างเพื่อนรัก รักเพื่อน เพื่อนคู่แข่ง
ใช่ไหม
งั้นมึงกับกูแฟร์ๆมาจีบกันคนละวัน มึงวันคู่ กูวันคี่
เพื่อนคู่ฝัน
จากนี้ไปอ่ะ วงของพวกเราต้องเกิดใหม่ พวกเราจะทำดนตรีให้มัน succeed ที่แปลว่าประสบความสำเร็จ
หรือจะเป็นเพื่อนวัยเด็ก
เพื่อนนะคะ นอกจากจะเป็นประเด็นสำคัญในหลาย ๆ เรื่องของภาพยนตร์แล้วนะคะ เพื่อนก็ยังมาเติมเต็มและเพิ่มสีสันและเรื่องราวให้แก่ภาพยนตร์ได้นะคะ
ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่สุดยอดเลยครับ สร้างสีสันให้กับภาพยนตร์มากๆนะครับ แล้วก็ได้โหวตเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดด้วยครับ แต่มันเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ตัวละครต่างๆที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ตอนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่รับบทเป็นเพื่อนพระเอก คอยช่วยเหลือพระเอกและคอยสร้างสีสันให้แก่ภาพยนตร์ทั้งสิ้น แต่เคยสงสัยไหมคะว่าในเมื่อมีพระเอกนางเอกอยู่แล้ว แล้วเพื่อนพระเอกเขาสำคัญยังไงทำไมถึงต้องมีพวกเขาด้วย ย้อนไปในปี 2004 ภาพยนตร์เรื่องทรอยได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษแห่งสงคราม ซึ่งฝ่ายกรีกได้แก่อะคิลิส และฝ่ายทรอยได้แก่เฮกเตอร์ ทั้งสองได้ทำสงครามกันจนกลายเป็นตำนานครั้งยิ่งใหญ่ของโลก โดยมีชนวนสงครามมาจากเฮเลน เจ้าหญิงผู้เลอโฉมที่ถูกเจ้าชายปารีสแห่งทรอยลักพาตัวไป หากเราวัดกันตามมาตรฐานของเรื่องราวทั่วๆไปแล้ววีรบุรุษทั้งสองไม่ใช่พระเอกนะคะ แต่คนที่เป็นพระเอกนั้นกลับเป็นคนที่เราไม่ค่อยรู้จักกัน ซึ่งเขาก็คือเมเนเลอัส ผู้เป็นพระสวามีของเจ้าหญิงเฮเลนนั่นเองค่ะ นอกจากตำนานเก่าแก่อย่างสงครามกรุงทรอยแล้ว หากมองถึงตำนานทางเอเชียเราก็ยังพบว่ามีหลายเรื่องที่ผู้ช่วยพระเอกโดดเด่นกว่าพระเอกมากนะคะ เช่น ในวรรณกรรมเก่าแก่อย่างไซอิ๋ว เจ้าวานรมากด้วยอิทธิฤทธิ์ตัวนี้ก็กลับมีบทบาทโดดเด่นกว่าพระเอกตัวจริงอย่างพระถังซัมจั๋งค่ะ หรือแม้แต่ในละครที่โด่งดังอย่างเปาบุ้นจิ้นก็อดไม่ได้ที่คนจะหลงรักจันเจ้ากันเป็นแถวใช่ไหมล่ะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเพื่อนพระเอกไม่ใช่บทที่ไร้ความสำคัญ หรือว่าเป็นตัวประกอบเสมอไปนะคะ บางครั้งเพื่อนพระเอกก็สามารถเป็นพระเอกในใจของคนดูได้เช่นกันค่ะ
เอาละค่ะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองนั้นเข้าข่ายที่จะเป็นเพื่อนพระเอกนะคะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันไป เพราะว่าเมื่อคุณนั้นได้ช่วยเพื่อนของคุณให้พบกับรักแท้แล้ว ต่อไปจะเป็นทีของคุณบ้าง
ถูกแล้วครับ เพราะว่านะครับคุณสังเกตไหมครับว่าเรื่องต่อๆมาครับ มันก็จะพระรองแบบมันเป็นพระเอกอะครับ ประมาณว่าถ้าปัจจุบันนะครับ คุณเป็นพระรองอยู่ คุณก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะในอนาคตนะครับ คุณจะได้เป็นพระเอกครับ
สำหรับสุดท้ายนี้ รายการหนังสติ๊กมีทริคดีๆ มาฝากเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังมีปัญหา เพื่อนรัก รักเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นแอบรักกำลังรัก วันนี้เรามีวิธีดีๆ ในการจับผิดเพื่อนที่กำลังแอบรักเพื่อนกันอยู่นะคะ
ไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยเจอกันอีกแล้วทำอะไรอยู่
ซักผ้ามั้งอ่านหนังสือสิ
โอ้เจอกันทั้งวันเลยวันเนี้ย
เธอ เฮ้ยเมื่อคืนได้ดูบอลเปล่า ลิเวอร์พูลแมนยูไงเฮ้ยสุดยอดมากเลยอะลิเวอร์พูลยิงเข้าตามมา โอ้โหแบบเรานี่ลุ้นเลยนะเนี่ยไปได้ดูปะไม่ไปดูบอลเหรอเนี่ย
ไม่ดู
เฮ้ย
เราไม่ดูบอล
บอลสนุกมากเลยไปดูบอลไง
ไม่เอาเราดูเซเลอร์มูน
ไม่จุอาจจะฮะเฮ้ยเซเลอร์มูนเราก็ชอบเราชอบเซเลอร์มูนเหมือนกันโอ้โหเซเลอร์มูนเดี๋ยวเวลามันแปลงร่างนะมันจะมีอะไรนะโปเกบอลใช่ไหมโปเกบอลมันก็ปาจับ
ไม่ใช่แล้วมันโปเกมอน
โปเกมอน
เฮ้ย
อืม อืม
เออเนี่ยเรายังหาหนังสืออ้างอิงประวัติศาสตร์ไม่ได้เลยอะใน
ไหน เรื่องอะไร
ประวัติศาสตร์ไง
มาแล้ว ดูดิเอาเล่มไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเซเว่นนะเอาอะไรปะ
ไม่เหลือ เดี๋ยวดีๆนะ เฮ้ย เราขอตังค์ไปยัง
ไปแล้ว
ตังค์เพื่อน
เราไปเซเว่นนะไม่ได้ไปต่างประเทศ โอ้ยเขียน
เฮ้ยเฮ้ยกูสอนได้ดิไหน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 ข้อนี้เหรอโหง่ายสัตว์เด็กป.2ก็ทำได้นะ มันนี่เลยมึงมัน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆของคุณมีพฤติกรรมเข้าข่ายอะไรบ้างไหมครับ
ก็ลองสังเกตกันดูแล้วนะคะ ส่วนใครที่แอบรักเพื่อนแต่ไม่อยากให้เขารู้นะคะ อย่าให้เขาจับพิรุธได้แล้วกันนะคะ
ใช่ครับอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงต่อเพื่อนของคุณนะครับก็อยากให้มาทำลายมิตรภาพระหว่างคุณกับเพื่อนของคุณเลยครับสำหรับวันนี้นะครับรายการหนังสติ๊กก็ขอลาไปก่อนครับ
พบกับพวกเราได้ใหม่ในทุกสัปดาห์ทางช่อง domechannel ช่องของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพบกับช่วง k-Stick กันแล้วนะคะใน 5 นาทีสุดท้ายของรายการ เจสสิก้าแห่งวง Girls' Generation ได้ตกเป็นข่าวอีกครั้งกับข่าวลือของเขา เกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมโดยชาวเน็ตนะคะได้นำเอาภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาเปรียบเทียบ แล้วสังเกตเห็นว่ากรามของเธอนั้นหายไป โดยผู้โพสต์นั้นระบุว่าเมื่อตอนที่เธอเดบิวต์นั้น ใบหน้าของเธอได้มีกรามยื่นออกมาเล็กน้อยแต่เมื่อไม่นานมานี้ กรามของเธอนั้นได้หายไปและดูเรียวขึ้นหน้าของเธอก็ดูเปลี่ยนไป โดยบางส่วนนั้นก็ออกมาปกป้องไอดอลสาวว่าหน้าของเธอที่เปลี่ยนไปนั้นอาจจะเป็นธรรมชาติ ที่เธอโตขึ้นหน้าของเธอเลยดูเปลี่ยนไปและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นมุมกล้องที่ทำให้หน้าของเธอดูเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ สำหรับแฟนๆของ Big Bang นะคะคงได้เฮกันละค่ะเพราะว่าไม่นานมานี้ Big Bang ได้เปิดตัวโปสเตอร์อย่างเป็นทางการของคอนเสิร์ต 2012 Big Show ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 2 ถึง 4 มีนาคม 2555 นี้ ต่อไปนะคะขอแสดงความยินดีกับชาวซีรีส์คอซีรีส์นะคะการเปิดตัวละคร Dream High 2 กับฉากสุดฮือฮาระหว่างคิมชูฮอนจูบกับจียอนแห่งเทียร่าออกอากาศในวันจันทร์อังคาร ในเวลา 4 ทุ่มโดยประมาณทางช่อง KBS นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ